ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าศาลเจ้าที่ ดูเหมือนว่าศาลเจ้าที่อยู่ใกล้บ้านกำลังจะถูกรื้อถอน และเครื่องรางของที่ศาลเจ้าแห่งนั้น ก็สามารถหยิบได้ตามใจชอบ จะดีเหรอ จะดีเหรอ เอาเครื่องรางมาแจกฟรีแบบนี้ เอ่อ เออแต่ก็นะ มันรู้สึกน่าสงสารยังไงก็ไม่รู้สิ แต่ก็นะ มันรู้สึกน่าสงสารยังไงก็ไม่รู้สิ ขอรับมาไว้ก่อนแค่แล้วกัน และในคืนนั้นเอง และในคืนนั้นเอง ฮะ เฮ้ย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  อ่ะ เชิญทำตัวตามสบายได้เลยครับ ใช่ไหม อ่ะ เชิญทำตัวตามสบายได้เลยครับ อ่ะ เชิญทำตัวตามสบายได้เลยครับ เอ่อ คือ จะอยู่ที่นี่ต่อก็ได้นะครับ ครับ ครับ ถ้าหากว่าท่านไม่รังเกียจนะ ผมพูดจริงครับ พอเก็บเครื่องราง พอเก็บเครื่องรางมาแล้ว ก็มีเทพพ่วงติดมาด้วย พ่วง พอเก็บเครื่องรางมาแล้ว ก็มีเทพเจ้า พอเก็บเครื่องรางมาแล้ว ก็มีเทพพ่วงติดมาด้วย พอเก็บเครื่องรางมาแล้ว ก็มีเทพ พอเก็บเครื่องรางมาแล้ว พอเก็บเครื่องรางมาแล้ว ก็มีท่านเทพพ่วงติดมาด้วย พอเก็บเครื่องรางมาแล้ว ก็มีท่านเทพพ่วงติดมาด้วย